หัวเราหัวเราเห็นแล้วเห็นอ่อน เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปลาไหนอุ้ย
ฮะ
ปลาไหน
อุ้ยหางแดงปึ๊ดเลย
สามก็สาม มาเดี๋ยวมาเลย
เดี๋ยวผมตบมือให้เร็วเร็วเร็ว วันนี้ เฮ้ยเราตายเองแบบ พี่ไม่ขอดตูดไปหน่อยดิ ดูมันไม่ขอดไปหน่อย
ไอหางครับ
อะไรเนี่ย
ขอดไหมอ่ะ
นี่คืออะไรลูกแล้ว
เดี๋ยวไปหลุดออกตูดไง
มึงมีร้านทางวันไหมเนี่ย
ถึงบ่ายสอง
เอาหญิงอีกเดี๋ยวนี้
มึงไปอัดน้ำ
เอาเรือที่หลังมา
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อยู่คือว่าขี่เรือหลังมา เออ เนี่ย
นะหางแดงแป๊ดเลยมันออกมันเอาหัวปุ่งลงไป
ฮะ
มันยังเอาหัวปุ่งลงไป
ไอ้ที่ทุก
ตอนแรกมันขึ้นมาแล้ววันนี้มันเอาหัวปุ่งลงไปอีกอ่ะมันเอาหาง ลงไปแต่
สามก็สาม
หางต้องพี่
แล้วเนี่ยก็ห้า
หางขนาดนี้นะ
สามก๊อกสามก๊อก
แดงแป๊ดเลยนะ
สามก๊อก
นี่มันสูนี่เอาหัวมุดลงนี่ เห็นแล้ว
อย่าไปนะอันนั้นก็มันอย่าไปใจดีกับมัน
แล้วพี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แล้วพี่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว
อันนี้มันอย่างนี้เลยวะเนี่ย
เห็นแล้วพี่ไก่เห็นหางแล้ว หางแล้วเห็นหางแล้ว
เดี๋ยวปลามันตื่น
แล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยี่ตรงใหญ่
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
โอ้โห ดูแดงแป๊ดเลย ยี่ห้อเดิมยี่ห้อเดิม
พี่เห็นแล้ว
ใหญ่กว่าไหมใหญ่กว่าตัวนั้นไหม
ใหญ่กว่าตัวนั้นป่ะ
ขาสั่นเฮ้ยขาสั่น
โอ้ขาสั่นจริง ที่นี่เขื่อนลำแช่ครับ
เอ้ย ตกฉลามไหมเนี่ย มา
ปากเป็นหลาย
มาเดี๋ยวครับ
ถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายเนาะ
ตัวอะไรวะ
เอาบอกว่าวิดีโอ
โอ้ฝนมาแล้วเด้อ
เดี๋ยว
พาไปดูเด็กเติมขึ้นได้แล้วขอบคุณ
คืนนี้ต้องฉลองป่ะ
ล้างนังเลือดไก่เด้อ
เอาเบาหลายมาก่อนลูก
มา
มาลูก
มาแล้วมาแล้ว
อย่าไปใกล้ครับ
เรื่องถึงใจนะเลย
หายแล้วพี่หายแล้วหายแล้วพี่หายแล้ว หายแล้วพี่หายแล้ว
กระสูไม่ใช่เหรอ
โอ้
เออ
ยอดเลยครับ
ไม่เท่าตัววันนั้น
เล็กกว่าตัววันนั้นเนาะ
เล็กกว่า
โจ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 
โจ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 
เอาไปหิ้วหน่อยให้ เอาไปหิ้วไปโชว์กันหน่อยเอามาหิ้วนี่เอามาทางนี้ด้วย
เอามารับใหญ่เลย
ที่กินอยู่นี่อะไรเนี่ย
ก้อนนิดเดียวเอง นิดเดียวเองเหรอ
เพราะมุมปากนิดเดียวเองเนี่ย
เกือบ
เนี่ยด้วย
เอาไปตั้ง ตั้งแล้วก็มี
แม่แค่นี้